ทุกอย่างที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ ชีวิตของเรารอบตัวเราทุกอย่างคือพลังงาน วันนี้เราตื่นด้วยพลังงานยังไง วันนี้เราเซต วันหนึ่งของเราเนี่ยด้วยพลังงานยังไง พลังงานลบหรือพลังงานบวก ทุกคนเลือกได้นะ ก็สวัสดีทุกคนเพื่อนจากทาง TikTok เพื่อนจากทาง Facebook แล้วก็เพื่อนจากทาง YouTube เองนะคะ ครูแนนก็เป็น Mindfulness Meditation Teacher นะครูสอนสมาธิจิตวิทยาเชิงบวก วันนี้อยากจะมาให้ทิปง่ายๆ 4 ทิปที่เราจะได้เอาไปใช้ปรับวันนี้ของเราให้มันดีมาก ๆ เลยนะ อันแรก เราต้องพาตัวเองอยู่ใน calm state คือแบบ state ที่มันสงบ state ที่มันไม่มีอะไรมาวุ่นวาย การตั้งต้นของวันเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเราวุ่นวายไปกับสิ่งรอบตัวเนี่ย เราจะไม่ชัดเจนอะไรกับตัวเองเลย หาสถานที่ที่ทำให้เรารู้สึก calm นะ อยู่คนเดียวบ้างก็ได้นะ สงบ พอมันสงบแล้วเนี่ยรู้สึก เออ เราจะรู้เองอะ่ะ ให้เราฝึกกันเอง เราจะรู้เอง นะ แต่ถ้าใครที่ยังฝึกไม่เป็นเนี่ย ก็ลองเข้าไปดูใน YouTube หรือ Facebook ครูแนนดูนะ ลองค่อยๆ ฝึกไป ให้มันสงบ แต่ละคนมีวิธีการไม่เหมือนกัน แต่คีย์ก็คือว่าทำยังไงนะให้วันนี้เรารู้สึกสงบที่สุด ภายในที่สุด อันที่สอง เราต้องสร้าง intention เราต้องสร้าง จุดที่เราจะตั้งใจในชีวิตของเราให้เก่ง นะ อย่าวอกแวก คิดอะไรต้องการสิ่งใด ตั้งใจตั้งความคิดอยู่ตรงนั้น แล้วก็ลงมือทำให้ชัดเจน ข้อที่ 3 เราจะต้อง มีความเชื่อใจในตัวเอง trust and flow นะ trust คือการเชื่อใจ คือการเชื่อในตัวเอง เชื่อในพลังต่างๆ รอบตัวเนี่ยว่าเขาจะ สนับสนุนเรา เชื่อมั่นในผู้คนต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราว่าเขาจะช่วยเหลือเรา เชื่อมั่น แล้วก็ flow ไปกับมัน คือรู้สึกแบบ ไม่ได้ยึดติด ไม่ได้คาดหวัง แต่ทำให้มันดีที่สุด นะ สี่ เราต้องรู้จักเป็นคนวางแผนเก่งนะเป็นนักวิจัยที่เก่ง ใครที่ตามครูแนนมาสักพักหนึ่งเนี่ยเราต้องเป็นนักวางแผนเก่ง วิจัยเก่ง หาข้อมูลเก่ง แล้วเอามาปรับใช้กับตัวเองให้สม่ำเสมอ แล้วเราจะสตาร์ทวันของเราได้อย่างแบบยอดเยี่ยม ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ